ทำนายฝัน สวัสดีค่ะ นราวดีมีเรื่องเล่านะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงความฝันเรื่อง ฝันว่าจมน้ำ ชายหญิงท่านใดที่ฝันว่าตัวเองจมน้ำ แล้วอยากรู้ความหมายว่าจะดีมากดีน้อยแบบไหน เรามีคำตอบมาให้ได้ชมแล้วก็ได้ฟังกันด้วยนะคะ ชีวิตของคุณช่วงนี้นะคะ สังเกตตัวเองได้เลยว่า คุณจะได้เดินทางไปหลายที่มากบางคนอาจจะเหนื่อยล้ากับการเดินทาง ถ้าเกิดใครที่ทำงานเกี่ยวกับการติดต่อสื่อสารข้ามจังหวัดต้องขับรถบ่อย ต้องเที่ยวบ่อยอย่างนี้นะคะ ให้อดทนไว้ก่อน สิ่งที่จะตอบแทนกลับมาในอนาคตถือว่าดีมากๆนะคะ ช่วงนี้ศัตรูของคุณ ใครที่ไม่ค่อยจะถูกชะตากับใคร ใครที่แบบไปทะเลาะเบาะแว้งกับใคร ให้ระวังเขาจะจ้องมาทำร้ายคุณ อาจจะเป็นด้วยวาจาการใส่ร้ายป้ายสี ให้ระวังไว้ดีๆด้วยนะคะ ความรักนะคะ สำหรับคนโสดช่วงนี้จะชอบหวานเสน่ห์เป็นพิเศษ ถือว่าตัวเองโสด อ่ะ คุยกับใครก็คุยได้ ให้ระวังตัวเองจะไปเป็นมือที่สามของคนอื่นโดยไม่รู้ตัว แล้วก็ระวังที่จะไปชอบแฟนคนอื่น แล้วบางคนอาจจะไม่รู้ว่าเขามีแฟนแล้ว รู้ตัวอีกทีก็รักเขาไปเสียแล้ว อันนี้ให้ระวังด้วยนะคะ ส่วนคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วช่วงนี้ตัวติดกันเป็นปาท่องโก๋ไปไหนก็ไปด้วยกัน คุณอาจจะรู้สึกอึดอัดอยากเป็นส่วนตัวนิดนึง แต่ก็ทนไว้นะคะ เพื่อความรักประมาณนี้ ใครที่แต่งงานอยากมีลูกช่วงนี้รอไปก่อนนะคะ เกณฑ์ที่ท้องยังไม่มีในช่วงนี้ เรื่องการงานการเงินบ้าง การเงินจะเกิดเรื่องติดติดขัดขัดเกี่ยวกับเรื่องเงิน เรื่องงานก็เหมือนกันนะคะ อาจจะติดขัดบ้าง ให้อดทนไปก่อน เพื่อนร่วมงานก็อาจจะน่าเบื่อหน่อย จู้จี้จุกจิก เจ้านายก็เช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องการค้าขาย ให้อดทนแล้วทุกสิ่งทุกอย่างจะผ่านพ้นไปด้วยดีประมาณนี้นะคะ ส่วนตัวเลขนำโชคสำหรับความฝันนี้ ปกติถ้าฝันแบบนี้เขาไม่ค่อยจะนิยมซื้อตัวเลขกันนะคะ แต่ถ้าเกิดอยากซื้อจริงๆ ให้ซื้อเลขหนึ่งกับเลขเก้าแล้วก็เลขห้านะคะ เลขหนึ่ง เลขเก้า เลขห้า หนึ่งห้า หนึ่งเก้า เก้าหนึ่ง แบบนี้ก็ได้นะคะ แต่สำหรับหลายๆคนเขาจะซื้ออายุของตัวเองที่จมน้ำหรือคนที่จมน้ำนั่นเองนะคะ ให้ซื้ออายุประมาณนี้ ใครที่อยากแก้เคล็ดความฝันเขาบอกว่าให้ทำบุญเกี่ยวกับน้ำถวายน้ำแด่พระสงฆ์ก็ได้นะคะ บุญจะได้หนุนนำคุณไปในทางที่ดี อะไรที่ติดขัดก็จะได้ไม่ติดขัด เอาละค่ะ อย่าลืมกดติดตามกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ